สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตก้มก้มเฮ้ยไม่ใช่ก้มนี่นะเหงียนมองข้างบนก่อนนะครับ เอ่อ ฟ้าร้องฝนจะมานะครับ วันนี้นั่งอัดคลิปอยู่ใน โซนสวนข้างบ้านนะครับ ทางซ้ายเอียงมากก็ไม่ได้บาทนะฮะทางขวาก็ติดกำแพง สบายๆนะครับ กับช่องผมนะฮะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ ก็วันนี้นะครับ อยากจะมาเล่า ที่มาที่ไปของการทำคลิป Youtube ให้เพื่อนๆฟังดีกว่า นะเผื่อเพื่อนๆมีต้นไม้แล้วเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากจะทำ Youtube มันทำให้ผมต้องมาทำช่อง Youtube นะครับ สาเหตุเลยก็คือนะครับ อันจริงนะสาเหตุเลยนะครับ ก็คือว่า ตอนที่เราตอนที่ผมเริ่มเลี้ยงสับปะรดสีใหม่ๆเนี่ย ก็พยายามค้นหาข้อมูลในพวก Youtube ใช่ไหมครับ ก็พิมพ์พวกสับปะรดสีอะไรเงี้ย แล้ว ก็ไม่ค่อยเจอเรื่องอะไรที่แบบจะช่วยเหลือเราได้นะ เช่นว่าการปลูกยังไงปัญหาอะไรแบบนี้ครับ มันหาไม่ค่อยเจอ มันเจอแต่แบบ คลิปที่แบบพาไปชมสวน ไปชมสวนนู้นสวนนี้ครับ ก็คือเห็นมันก็ มีแต่ความสวยงามนะครับ โอเค ไอคลิปพวกนี้ มันอาจจะทำให้เราอยากปลูกสับปะรดสีมากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมต้องการอ่ะมันมันไม่ใช่อ่ะ ผมอยากได้ความรู้ได้วิธีอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ แล้วมาทำคลิปได้ไงใช่ไหม มาทำคลิปได้ไง ก็หลังจากเลี้ยงสับปะรดมา สองถึงสาม ปีนะครับ อยู่ดีมันก็อยากไม่อยากขายขึ้นมาครับ ไม่อยากขายขึ้นมาเพราะว่า มันเสียดายครับ คือเลี้ยงกว่าจะสวยแต่ละต้นแล้วขายเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าคนรักต้นไม้นะครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่าเสียดาย มันเสียดายจริงๆครับ คือเรารักอะนะเราก็ไม่อยากขาย ก็เลยคิดว่าเราอะ จะทำยังไงดีเนาะ ก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเราอะจะทำ Youtube <laughs> จะเป็น Youtuber นะครับ แล้วก็จะสร้างรายได้จากการที่คนมาดูคลิปเนี่ย แทนการขายสับปะรดสี เออ เป็นไงครับ ไอเดียสุดยอดไหม นะครับ ไอเดียสุดยอดไหม เพราะว่าเราก็ไปศึกษาข้อมูลมาใช่ไหมจากคนสอนทำคลิป เนาะโอ้ยไอ้นี่เขายอดวิวเยอะเขาได้ตังค์เยอะนะ มันก็มีความขวาอะไรดีนะ ไอเดียมันเจิดนะล่องลอยเข้ามาแล้วว่า เราอ่ะ จะต้องทำคลิปแล้วคนดูเยอะนะครับ แล้วก็จะมีรายได้จากการทำคลิปสับปะรดสี แทนการขายนะครับ เฮ้ยแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ มันโคตรยากเลยนะครับ โคตรยากเลย ยาก ยากกว่าการปลูกสับปะรดสีอีก นะ ปลูกสับปะรดสีว่ายากแล้วนะครับ เอาเป็นว่าปลูกสับปะรดสีว่ายากแล้วนะ ทำคลิปเนี่ย โคตรยากเลย ยากมากนะครับ ยากมาก อ่ะก็เริ่มยังไง ก็เริ่ม เริ่มเปิดช่องนะ เริ่มเปิดช่อง Youtube นะครับ แล้วก็ เริ่มถ่ายคลิปสับปะรดสีที่สวยนะ ช่วงแรกพูดมันก็จะแบบตื่นเต้นหน่อยนะ เข้ากล้องอะไรประมาณนั้นน่ะ นะครับ เชื่อไหมครับ Youtube มันก็มีกฎนะ กว่าที่เราจะได้รายได้จาก Youtube เนี่ย มันจะต้องมีคนติดตามเนี่ยครับ อย่างน้อย หนึ่งพัน คนนะ จากวันที่เราเปิดช่องนะครับ ภายในภายใน สิบสอง เดือนเนี่ย จะต้องมีคนติดตามเราให้ได้ หนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็จะต้องมี ยอด ยอดวิวครับ ก็คือยอดคนดูเนี่ย ในช่วงหนึ่งปีที่เริ่มเปิดเนี่ย สี่พัน ชั่วโมงครับเพื่อนๆ เยอะไหม สี่พัน ชั่วโมง เยอะนะครับ ยอดติดตาม หนึ่งพัน คน ยอดดู สี่พัน ชั่วโมงเนี่ย เยอะมากนะครับ ก็เริ่มทำไปเรื่อยนะครับ จำได้เปิด เริ่มอัดคลิปสับปะรดสีเนี่ย ช่วงเดือนกรกฎาปี หกสาม นะครับ กรกฎาปีหกสาม ตอนนี้ก็กี่เดือนละ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับ กรกฎาปีหกสาม ตอนนั้นนะ หนึ่งเดือนแรก มีคน ดู มีคนติดตาม เอา เอามีคนติดตามดีกว่า หนึ่งเดือนแรกนะ เดือนแรกเลยนะครับ มีคนติดตามประมาณสิบคน เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่จะถึงพันคนวะ เดือนที่สอง ก็ได้มาอีกประมาณสิบคนนะครับ สิบคนน่ะ เฉลี่ยนะ ได้คนติดตามจากการดูคลิปที่ผมทำสับปะรดสีนะ วันละสองคนสามคนนะครับ ในช่วงสามเดือนแรกเนี่ย ได้ยอดติดตามมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบน่าจะได้นะครับ จนถึงประมาณพฤศจิกายนนะ มีแค่นั้นแหละ หนึ่งร้อยห้าสิบคน นะครับ ก็ทำคลิปไปเรื่อยเนาะ ก็ไม่ได้ท้อครับ ก็ถ่ายคลิปสับปะรดสีไปเรื่อย เรื่องปลูกบ้าง เรื่องอะไรนะ ดินบ้าง เรื่องสารพัดสารเพครับ ก็คัดต้นให้สวยมาแล้วก็ปัญหาที่เราเจอก็มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟัง จนประมาณเดือนพฤศจิกามาเนี่ยครับ เฮ้ย อยู่ดียอด ยอดคนดู ยอดคนติดตามมันก็เพิ่มขึ้นเนาะ เดือนหนึ่งประมาณสองร้อย สามร้อยนะครับ มีมากสุดช่วงเดือน ธันวามามกราครับ เดือนนั้นได้หกร้อยคน เฮ้ย หกร้อยคนนะครับ ผมจำได้เลยนะครับ แล้วก็ พอ ธันวาคม ธันวาคมเนี่ย ผมได้ประมาณหกร้อยกว่ากว่า ประมาณเดือนธันวานะครับ มีคนติดตามผมอยู่ประมาณหกร้อยคนนะครับ แล้วก็พอเดือนมกราคมเนี่ยนะครับ ก็มีคนติดตามครบพันคนนะครับ เออเนาะ มีคนติดตามครบพันคน แล้วก็มีคนดูยอดดูสะสมเนี่ยประมาณเกือบ หกพัน ชั่วโมงนะครับ เฮ้ย ตอนนั้นดีใจมากนะครับ ก็เริ่มมีกำลังใจในการทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาสามารถเปิดช่อง ทำรายได้กับ Youtube ได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ มันก็ไม่ใช่ สิ่งที่ ที่ที่อะไรที่อะไรดีอะ สิ่งที่เราฝันไว้นะครับเนาะกับการสร้างรายได้จาก Youtube นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดสร้างรายได้จาก Youtube มาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับหนึ่งเดือนแล้ว ปัจจุบันเนี่ยผมมียอดคนติดตามอยู่ประมาณก็จะเกือบ สองพัน ละ หนึ่งพันแปดร้อย นิดๆนะครับ นะ ก็ สร้างรายได้กับ Youtube มาหนึ่งเดือนละก็หวังจะเอาเงินจากค่าโฆษณา Youtube นี่แหละนะครับมาชดเชยการขายสับปะรดสีออกจากบ้านเราไปนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับตอนนี้ ผมมีรายได้จาก Youtube วันละเท่าไหร่ แทนแทนแทน วันละประมาณ สามสิบบาท อ่ะสามสิบบาทคูณสามสิบเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะในเดือนแรกนะครับ สามสิบบาท เฮ้ยเป็นโคตรน้อยเลยนะครับอันจริงๆเนาะกับการทุ่มเททำคลิปมาอย่างหนักหน่วงนะครับตอนนี้ตื่นนอนมาก็ YouTube ให้ประมาณสามสิบบาท นะครับ แต่ก็ภูมิใจนะครับอ่าจริงอ่ะสามสิบบาทเนี่ย ก็ถ้าคิดแบบคนที่ปลูกสับปะรดสีเนาะเดือน หนึ่งพัน เนี่ยผมว่าถ้าผมขายหน่อสับปะรดสีผมต้องได้มากกว่าจริงไหมครับ ขายโรบัสโต้อย่างเงี้ยหน่อหนึ่งก็บางทีสี่ห้าร้อยแล้วเนาะ เดือนหนึ่งผมน่าจะทำรายได้จากการขายสับปะรดสีได้ มากกว่า โฆษณาจาก Youtube วันละสามสิบบาทเดือนหนึ่งก็เพิ่งได้ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ก็ ยังยึดมั่นในสิ่งที่เราตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับว่าเราก็จะ ไม่ขายสับปะรดสีออกนะครับก็จะเก็บมาเอาไว้ทำคลิป Youtube สวยๆให้เพื่อนๆได้ ชมได้ดูกันนะครับแล้วก็ ก็อยาก บอกเพื่อนๆที่ดูช่องนี้ด้วยนะครับว่าคนไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับนะครับอันนี้ก็ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วกันให้กับคนที่อยากปลูกสับปะรดสีนะครับแล้วก็อยากจะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปตั้งชื่อว่าอะไรดีเอ่ย ที่มาที่ไปอะไรอย่างงี้ไหมเป็นไปเป็นมายังไงถึงมาทำคลิป Youtube นะครับอ่ะนะครับวันนี้ไร้สาระพอแล้วนะครับ นะคลิปไร้สาระสาระนะครับอย่าคิดอะไรมากก็บางทีเวลาทำคลิป อะไรอ่ะเขาเรียกว่าเวลาทำคลิปพวกเนี้ยนะครับปลูกต้นไม้เนี่ยอย่าไปเครียดนะครับอย่าไปซีเรียสกับมัน เนาะ ผมว่ามันต้องยิ้มต้องหัวเราะสบายๆอ่ะนะเวลาทำคลิปมันถึงจะสนุกจริงไหมครับ ก็อันนี้ลาจริงแล้วนะครับฝนมาแล้วสวัสดีครับ